สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย นี้มาอัปเดตคลิปนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะมีไลฟ์ตอน 3 ทุ่มนะครับพอดีเห็นทวิตนะของทางดูคอนนะออกมาทวิตนะครับว่าตัว proposal นะล่าสุดของเขาเนี่ยมีการโหวตแล้วนะ แล้วก็เห็นมี Twitter Account ตัวใหม่นะครับ ชื่อ Terra Builder Alliance นะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวใหม่นะที่มาหน่วยงานที่มาทดแทนตัว Terraform Lab นะครับ ก็มีการเริ่มที่จะโหวตแล้วนะ ก็เป็น proposal ตัวล่าสุดนะครับ ผลโหวตนี้ก็ตามนี้เลยนะ ก็7 80 88.96%เนี่ยเห็นด้วยนะกับ proposal ตัวล่าสุดนะครับ ประมาณ 0%เนี่ยยังไม่ขึ้นถึง 1%นะ อันนี้ไม่เห็นด้วยนะ แล้วก็โหวต no เนี่ยประมาณ 0.04%นะ แล้วก็ no with veto ด้วยนะ ก็คือโหวต no แล้วก็อยากให้ยับยั้งด้วยเลยเนี่ยประมาณ 11%นะครับ ผลตัว proposal ล่าสุดของเขาเนี่ยถ้าจะสรุปง่ายๆเนี่ยเขาก็สรุปเร็วๆเนี่ยก็จะบอกประมาณว่าก็จะมีการสร้างนะตัว New Terra Chain ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็น chain ที่ไม่มี Algorithmic Stablecoin แล้วนะ ส่วน the old chain to be called Terra Classic นะครับ ตัว chain เก่าก็จะเรียกว่าตัว Terra Classic นะ ก็จะมีโทเค็นนะ จะเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก Luna ตอนเนี้ยก็จะเป็น Luna Classic นะ มีชื่อย่อว่า LUNC นะครับ แล้วก็ตัว chain ใหม่เนี่ยก็จะเรียกว่าตัว Luna นะ ก็คือตัว ULUNA นะครับ Luna ตัวใหม่เนี่ยก็จะแจกเป็น AirDrop นะให้กับ Across Luna Classic Staker นะก็น่าจะมีการแจกนะครับให้กับคนที่ stake ตัว Luna Classic ไว้นะเป็น AirDrop นะสำหรับตัว Luna ตัวใหม่นะ แล้วก็คนที่ถือ Luna ตัวที่จะเรียกว่า Luna Classic เนี่ยด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ถือตัว UST ด้วยนะครับ แล้วก็ Developer นะที่เคย develop ตอนที่ยังเป็นตัว Luna Chain เก่าอยู่นะ ก็คือตัว Luna Classic นะครับก็จะมีการแจกโทเค็นตัวใหม่เนี่ยที่เรียกว่า Luna เนี่ยไปยังคนที่ถือตัว Luna ตัวเก่า ซึ่งเปลี่ยนชื่อไปเป็น Luna Classic นี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น proposal ล่าสุดนะทวิตนี้น่าจะเมื่อประมาณ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะ ในรายละเอียดของข้อเสนอตรงนี้เนี่ยก็ ก็ตามเว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ Do Kwon มีการแก้นิดหน่อยนะผมเห็น เมื่อคืนผมดู proposal ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นอย่างนี้นะผมคิดว่าน่าจะมีการ edit แล้วเพิ่ม รายละเอียดเข้าไป ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัว Luna ตัวใหม่นะที่จะมีการแจกจ่ายนะ 25% ไปที่ Community Pool นะครับ 35% นะไปที่ Luna Holder นะก่อนที่จะโดน Attack ก่อนที่จะโดนโจมตีนะครับแล้วก็ 10% นะไปที่คนที่ถือตัว AUST นะครับก่อนที่จะถูกโจมตีนะ แล้วก็อีก 10% จะไปที่ตัว Luna Holder นะครับก่อนที่จะถูกโจมตีนะครับ แล้วก็อีก 20% เนี่ยก็จะไปหาคนที่ถือ 10% นะ 10% ข้างบนตรงนี้นะครับ 10% ตัวเนี้ย 10% ตรงเนี้ยนะครับก็จะไปที่ คนที่ถือ Luna หลังโดนโจมตีนะครับแต่ก็ มีเงื่อนไขอยู่นะแล้วก็อีก 20% ตรงนี้นะครับ ก็จะไปที่คนที่ถือ UST หลังโดนโจมตีนะ แต่ที่หน้าที่ดูแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นักนะการให้นี้เนี่ย มีเงื่อนไขนะว่าให้ไปแล้วเนี่ย เท่าที่ดูยังไม่สามารถขายได้เลยนะครับต้องถือไว้ก่อน1ปี2ปีตรงนี้นะที่เห็น1ปี2ปีตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาอยากจะสร้างมูลค่าให้คนพอได้เหรียญไปก็ยังไม่ต้องขายเลยนะก็ให้ถือไว้ก่อนนะครับซึ่ง ผมดูแล้วไม่ค่อยเห็นด้วยนะเพราะว่ามันเป็นการ สร้างมูลค่าที่ค่อนข้างที่จะ ผิดๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสั้นๆนะลองมาอัปเดตกันนะเดี๋ยวมีเวลาจะมาอัปเดตให้ฟังยาวกว่านี้นะเรียกว่า Do Kwon ตอนนี้ก็เร่งที่จะทำตัว chain ตัวใหม่นะท่ามกลางข่าวนะครับที่บอกว่าจะโดนรัฐบาลเกาหลีเนี่ย สืบสวนนะเรื่อง ตัว Luna แล้วก็ตัว UST ที่เกิดขึ้นนะครับที่มีการ depeg เกิดขึ้นแล้วกันและก็การล่มสลายเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า chain ใหม่จะประสบความสำเร็จได้ มากน้อยแค่ไหนนะ แถมยังมีข่าวนะว่า chain โปรเจกต์อื่นๆเนี่ยก็ชักชวนนะครับที่จะ เรียก Developer นะที่เคย develop dApplication ต่างๆบน chain Terra ตัวเก่าเนี่ย ย้ายไป chain เขานะ ล่าสุดก็ Binance นะ Binance ก็มีด้วยนะ VeChain นะบอกว่าจะให้เงินประมาณ 30,000 เหรียญนะก็คือประมาณล้านกว่าบาทเนี่ย ถ้าเกิดย้ายไปนะ Polygon นะ Polygon ด้วยนะ Polygon วันนี้ ผมกับอาจารย์บิ๊กกับพี่สนนะก็จะมาคุยเรื่อง Polygon นะตอน 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็ตัว Fantom ด้วยนะก็มีหลายๆโปรเจกต์นะที่เชิญชวนนะครับ Developer ย้ายไปอยู่ chain ของพวกเขาเหล่านั้นนะก็ไม่แน่ใจว่า ดูคอนสร้าง chain ใหม่นี้นะจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะต้องดูกันต่อไปนะท่ามกลาง กระแสการที่จะเอาตัวดูคอนแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปสืบสวนด้วยนะเข้าใจว่าทีมกฎหมายนะ ของ Terra เนี่ยก็ทยอยที่จะลาออกกันไปแล้วด้วยนะเรียกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับในช่วงที่กำลังจะมีการสร้าง chain ใหม่ขึ้นนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลสั้นๆนะที่อยากจะ มาแชร์ในวันนี้พอดีผมอยู่ข้างนอกนะครับก็เลยใช้โทรศัพท์ อัดแล้วก็ทำคลิปเลยนะ ก็วันนี้3 ทุ่มเจอกันนะ3 ทุ่มมีไลฟ์นะพูดถึงพื้นฐานตัว Matic นะตัว Polygon นะครับใครสนใจก็ไปฟังไลฟ์ได้นะครับ3 ทุ่มวันนี้สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ